สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 2 กันยายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็อยากจะมา ทบทวนความฝันของน้องกิ๊ฟให้ฟังอีกเนาะ เพราะว่าน้องกิ๊ฟเนี่ยวันนี้ก็โทรศัพท์ มาเล่ามาพูดอีกนะคะว่าไอ้ที่เคยเล่าไว้นะมันเล่าไม่ครบถ้วนไง อันนี้เป็นการมาเรียนรู้ร่วมกันนะ ไม่ได้เป็นการต่อว่ากันนะ แต่ก็คือจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดไม่ครบถ้วนเนี่ยมันก็จะทำให้การแปลความฝันอาจจะผิดพลาดไปได้ไง ก็คือดร.แต๋วเนี่ยก็อยากถ้าใครจะมาเล่าเนี่ยนะ เล่าความฝันเนี่ยก็อยากจะให้พูดให้หมด พูดตามความจริง ไม่อยากให้ปกปิดนะไม่อยากให้ปกปิด เพราะว่าเราพอมันปกปิดแล้วมันอาจจะมีข้อผิดพลาดไงนะ แล้วถ้าสมมติว่าเขียนได้วาดภาพได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอยากจะให้แปลความฝันให้จริงๆเนี่ยก็ควรจะเขียนภาพให้เราเห็นด้วย ว่าไอ้ที่เห็นในฝันนั้นนะหน้าตามันเป็นยังไงเราจะได้มองภาพออก แต่ละคนก็ดีแต่จะเล่านะ ดีแต่จะเล่าแต่ไม่เคยคิดจะแบบวาดภาพอย่างดร.แต๋วเลย ก็คือเธอไม่ต้องมาวาดสวยหรอก ดร.แต๋วก็ไม่ได้วาดจะสวย ก็คือให้มันรู้ว่าอันนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้ลองมาฟังความละเอียดของน้องกิ๊ฟนะคะว่าน้องกิ๊ฟอ่ะ ไม่ได้เล่าในเรื่องอะไรบ้าง พอไม่ได้เล่าในเรื่องอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้พลังจิตอะลงโทษไง ลงโทษหมายความว่าเขาจะทำให้เราไม่ถูกหวย เขาจะทำให้เราไม่ถูกหวยขอบอกนะ เพราะว่าดร.แต๋วอะมีประสบการณ์ไง มีประสบการณ์กับที่เคยเล่าจัดจะก็คือน้าแอดไง ที่น้าแอดบอกว่า มาเล่าเอาอีตอนที่ดร.แต๋วเนี่ย คือหวยออกแล้ว หวยออก618อะ แต่มาเล่าอีตอนที่หวยออกแล้วไง ว่า ไปทำงานหรือว่าไปงานบุญอะไรกับดร.แต๋วอะ แล้วมีการพูดคุยกันเรื่องว่าพี่ดร.แต๋วพูด618แต่น้าแอดอะจะพูดแค่617แล้วน้าแอดก็ซื้อหวยอยู่แค่617พอหวยออก618จึงค่อยโทรศัพท์มาเล่าให้ดร.แต๋วฟังว่าเนี่ยผมฝันว่า ไปงานบุญมากับดร.แต๋วนะ เรามีการพูดคุยกันถกเถียงกันเรื่องว่า618 617ดูสิปรากฏว่าหวยออก618มันดร.แต๋วก็เลยบอกสมน้ำหน้าพูดตามความจริงเลยนะ สมน้ำหน้า เพราะว่าไอ้คำว่าสมน้ำหน้าของดร.แต๋วเนี่ยไม่ใช่ว่าไปว่า ไม่ได้เป็นเชิงไปต่อว่านะ หมายถึงว่าสมน้ำหน้าเนี่ยหมายถึงเรื่องของ การ อะไรอะเป็นเรื่องของพลังจิตไง พลังจิตเขาสมน้ำหน้า เห็นไหมเธอมาปกปิดไง พอปกปิดปุ๊บมันก็เลยทำให้ไม่ถูกหวย และเป็นแบบนี้มาทุกคนเลยนะ ขอบอกใครที่มาปกปิดมาซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โดนพลังจิตลงโทษวันนี้ก็มาฟังความฝันของน้องกิ๊ฟเนาะ เขาอธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่หวยออกแล้วนะคืออันเนี้ย หวยออกก่อนหวยออกเราก็ถูกหวยอยู่แล้ว หลังหวยออกเราก็ถูกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนเก่งไงรอแป๊บนึงนะคะ
ถึงทางสะดวกค่ะแม่
สวัสดีจ้า ว่าไง
ค่ะ คุณท่านถ้าลูกไม่ได้คุณท่านนะลูกไม่รู้เลยนะว่าได้แหวนมาเต็มมือเลยนะหมายถึงแหวนทิติมานะคะ
ทิติมา อ๋อ
ใช่ จริงๆคือลูกไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าอุ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะมันไม่น่าเชื่อนะคะว่าอย่างที่คุณท่านเคยพูดไว้อะเนาะ
อืม
ว่าเวลาเลขมันจะออกอ่ะมันจะบอกถึงคนที่ว่าแบบมันตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกอ่ะเกิดที่23ก็คือตรงหมดเลยอะค่ะและคริสต์ศักราชอะ1983ด้วยค่ะ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะคริสต์ศักราช1983แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยแล้วก็
ว่า
ญาติพี่น้องนะคะเขาบอกว่าโอ้โหมันตรงไปหมดทุกอย่างเลยเขาบอกไม่อยากเชื่อเลย แล้วทีนี้ลูกก็ไม่พูดอะไรเขาก็บอกว่าเอาเลขมาจากไหนลูกก็กลัวจะดังไงก็คือว่าไม่ได้บอกเขาว่าให้คุณท่านนะแปลให้ว่าแหวนนะแปลว่าแหวนที่มา ก็คือไม่ได้บอกเขาแต่เขาบอกว่า
เอ้า ต้องไปบอก
คะ
เดี๋ยว
คะ
ต้องไปบอกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พลังจิตเขาจะลงโทษเรา
เหรอ
เออถ้าพวกปกปิดเนี่ยแอบแอบซ่อนๆพวกหลบหลบซ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเขาลงโทษก็คือจะไม่ให้เราถูกหวย
เนี่ย
เราต้อง เปิด
อ๋อคุณท่านก็ไม่บอกหนูแล้วทีนี้มันมีงวดที่ว่าลูกถูกอะค่ะ642นั่นก็คนก็ถามกันใหญ่เลยว่าเอาเลขมาจากไหนตัวเดียวตัวเดียวนี่ก็ถามกันอีกอะค่ะ3222เอาเลขมาจากไหนเอาเลขมาจากไหน แล้วแบบแหวนที่มาก็คือว่าที่คุณท่านร้องเพลงเพราะๆอะไรค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นคน <laughs> มันก็เป็นอะไรพศ32อะค่ะตรงเลยอะอ๋อต้องบอกใช่ไหมคะ
ใช่ไปบอกให้เขาดูช่องด้วยเพราะว่าถ้าเขาดูเนี่ยเขาก็จะได้เป็นคนศึกษาไปด้วยไง
โอเค
เขาจะได้คิดตาม
ค่ะได้ได้ได้
แต่
เดี๋ยวเขาไปผ่าตาก่อนแล้วลูกจะไปหาน้าสมบัติเนี่ย
เออ
นี่ค่ะลูกอะ ที่ฝันนะคะคือว่าน้าสมบัติอะกับป้าที่เสียชีวิตไปแล้วอะเขาบอกว่าให้เฝ้าบ้าน เขาบอกว่าให้เฝ้าบ้านนะเดี๋ยวป้ากับน้าเนี่ยจะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เฝ้าบ้านแล้วลูกอะก็เอาแหวนมาค่ะอย่างที่เล่าให้คุณท่านฟังเลยเอามาใส่4 นิ้วอะ แหวนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแบบแหวนคอนโดแหวนอะไรแบบนี้ค่ะแบบเต็มเลย4 นิ้วอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็
อ้าวมีแหวนคอนโดด้วยเหรอ
ใช่
นั่นพูดไม่หมดไงถ้าหมดอะก็จะนึกถึงคอนโดพี่ด็อกเตอร์แต๋วด้วยไง
ลืมไป
เอ๊ะมันต้องพูดให้หมดไงเพราะว่าการพูดแบบลงโทษไงถูกลงโทษ
นี่แหละคอนโด เฮ้ ย ทำไมอ่ะลงโทษยังไงลูกอ่ะ
ถูกหมายถึงว่าไม่ได้พูดให้หมดไงถ้าพูดคำว่าคอนโดเนี่ยมันก็จะ เราก็จะเพ่งไปที่คอนโดเรา
คอนโดคุณท่าน
ใช่
โอ้โห เฮ้ยขนลุกโอ้โหคุณท่าน
เพราะว่าคอนโดดร.แต๋ว 83แล้วก็กิ๊บ
ลูก ใช่ใช่ใช่
ก็หนึ่งอะไรนะ1983ใช่ไหม
พุทธศักราช1983 อุ้ยคุณท่านคอนโดคุณท่านก็จะไป
นั่นไงถ้าพูดคำว่าคอนโดมันก็จะ
search หาคริสต์ศักราชลูกแม่ปะ
ไม่ใช่
ไม่งั้นก็คอนโดของคุณท่านอีกรอบนึง
ไม่ ก็จะนึกถึงคอนโดของตัวเราเองด้วยไง
อ๋อเหรอคะ
อืม
มันก็แปลกนะคุณท่านลูกจะเล่าให้ฟังนะคะนิดนึงเมื่อวานเนี่ยเนาะวันหวยออกอ่ะที่แรกอ่ะลูกทำงานอยู่แดดทำท่าเหมือนจะออกแล้วลูกนึกใจร้อนแน่เลย พอสักพักเดียวอะค่ะเมฆอะมาจากไหนไม่รู้มืดแล้วลูกก็นึกเฮ้ยเกิดปรากฏการณ์อะไรเนี่ย แปลกอยู่ดีๆมืดมาเลยค่ะแล้วเป็นลมให้ลูกอะค่ะ
แล้ว
นั่นแหละเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เมื่อวานก็แปลก
เป็นแบบเป็นลม
เมื่อวานที่บ้านที่คอนโดไอ้นี่พี่ก็แปลกตอนที่พี่ดูรายการถ่ายทอดสดอะพอเขาพูดกันว่า
ค่ะ
เลขท้ายสองตัวเลขที่ออกมันพึบเลยโทรศัพท์พี่มันดับไปเลย ไม่รู้ว่าไม่ได้ถามคนอื่น
เหรอคะ เนี่ย ที่ลูกทำงานก็เหมือนกันค่ะนั่นแหละอย่างที่เล่าให้คุณท่านฟังที่แรกแดดอะออกแล้วนะลูกเลยตายแล้วเราร้อนแน่เลย แล้วทีนี้ หันไปทีอ้าวทำไมมันมืดหรือว่าฝนจะตก คือครึ้มน่ากลัวเลยค่ะแล้วลูกก็เดินกลับไปพอเดินกลับไปก็สว่างเลย เนี่ยลูกก็จะ โทรหาคุณท่านตั้งแต่เมื่อประมาณได้ 4:30แล้วแหละแต่ไม่รู้ใจคุณท่านน่ะเขาจะสะดวกคุยหรือเปล่านั่นแหละค่ะ เนี่ยลืมเล่าตรงนี้ว่าได้แหวนคอนโดมาด้วย
ได้
ใส่แหวนคอนโด คือที่ใส่เนี่ยคือลูกใส่แหวนคอนโดหมดเลย
อืมนั่น
อยากจะบอกตรงนี้ว่าอันนี้ตรงๆเลยนะคือลูกเล่าไม่ละเอียดเองนั่นแหละคือมันรีบเนาะแบบ
เออ
จะทำกับข้าวด้วยไงนั่นแหละ คือลูกเล่าไม่ละเอียดถ้าลูกเล่าละเอียดก็คือจะได้ตรงนี้โดยตรงๆเลยด้วย
ใช่เป็น
ก็คือรู้ว่า
เลยเห็นไหม
คอนโด
เออพูดไม่หมดปกปิดอ่ะเขาเรียกว่าปกปิดซ่อนเร้น
ใช่ ใส่แหวนคอนโด ใส่แหวนคอนโดค่ะ ตั้งแต่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางอะค่ะสามวงอะแหวนคอนโดทั้งนั้นเลย
อืม
อันเนี้ย ค่ะไม่มีแหวนแบบว่าแหวนเลื่อมแหวนอะไรอะนะคะ
อืม
เป็นแหวนคอนโดหมดเลยที่ลูกเอามาใส่อะ
นั่นไงไม่เคยพูดคำว่าคอนโดมาปิดสักคำไปดูเทปได้
บอกตรง อ๋อ เดี๋ยวได้
ขอบคุณน้องกิ๊ฟมากนะคะ ที่เล่าความฝันหลังจากที่หวยออกแล้วนะคะ ก็คือมีการขยายความว่าตัวเองอะสวมแหวนคอนโดดู อีตอนเล่าตอนแรกอะไม่เคยจะมีคำว่าคอนโดติดมาสักนิดสักคำเลยนะ แบบเนี้ยเขาก็เลยทำให้น้องกิ๊ฟอะไม่ถูกหวยเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ว่าน้องกิ๊ฟนะ แต่จะบอกเป็นครูอันนี้เป็นครูนะ อันนี้เป็นครูสอนคือน้องกิ๊ฟเนี่ยจะเป็นครูคือให้รู้ว่าถ้าใครมาปกปิดหรือใครจะมา บอกข้อความไม่หมดอะไรเงี้ยในฝันเนี่ย ก็ จะถูกลงโทษโดยตัวของตัวเองนั่นแหละไม่ใช่ดร.แต๋วลงโทษหรอกตัวของคนฝันเองนั่นแหละจะต้องถูกลงโทษเพราะว่าอันเนี้ยเขาต้องการความคนที่เปิดเผยคนที่พูดเรื่องจริงคนที่ บอกทั้งหมดแบบนั้นนะคะก็คือบางคนน่ะที่บอกว่า พอเล่าความฝันแล้วเนี่ย หาไปหาคนนั้นไปหาคนนี้แต่ไม่บอกว่าคนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรอ่ะอันนั้นแหละเขาก็จะลงโทษเหมือนกันเพราะว่าความฝันเนี่ยเขาให้พูดความจริงให้พูดความจริงออกมาว่าในเนื้อฝันนั้นน่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างถ้าไม่พูดความจริงออกมาให้หมดเนี่ย มันก็จะแปลความฝันไม่ถูกก็คือปกติเนี่ยถ้าตัวเองแปลความฝันเองเนี่ยนะ ตัวคนฝันเองอะถ้าเป็นคนที่มีความสามารถในการแปลความฝันเองเนี่ย ก็จะไม่ต้องเล่าให้ใครฟังอะนะก็แปลได้แต่อันเนี้ยมันแปลไม่เป็นไงพอมันแปลไม่เป็นก็เลยจะต้องมาเล่าให้คนอื่นฟังพอเล่าให้คนอื่นฟังแล้วเล่าไม่หมดพอเล่าไม่หมดปุ๊บนั่นแหละเธอโดนเลยเธอจะต้องโดนลงโทษโดยการเขาไม่ให้เธอถูกหวยเพราะว่าเธอปกปิดไงเธอไม่เปิดเผยให้หมดอย่างนั้นน่ะจะต้องถูกลงโทษ ทีนี้อ่ะอันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของวันเนี้ยเขาเล่าว่ามีเรื่องของแหวนคอนโดขึ้นมาแล้วอ่ะพอคอนโดปุ๊บถ้าพูดคำว่าคอนโดปุ๊บดร.แต๋วก็จะต้องเอะใจในเรื่องของ คอนโดดร.แต๋วนะ ว่าเอ๊ะจะเลขอะไรนะเพราะว่าแต่ละคนก็จะฝันว่าเลขเก่าเลขเก่าไงคือจริงๆอ่ะดร.แต๋วก็ถูกนะไอ้83เนี่ยแต่ถูกน้อยแต่วิ่ง3เยอะเลยนะแต่ก็คือถูกหมดแหละทั้งล่างทั้งบนอ่ะดร.แต๋วถูกหมดไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเป็นคนซื้อเป็น เป็นคนซื้อเป็นไงก็เลยจะถูกหวยทั้งนั้นเลยนะอ่ะแล้ว ที่บอกว่าแหวนคอนโดเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงไอ้นี่ด้วยนะคะแหวนเนี่ยนอกจากจะเป็นแหวนทิติมาแล้วนะทิติมาสุตตะสุนทรเนี่ย ทิติมาสุตตะสุนทรพอสุนทรปุ๊บเราก็ต้องไปนึกถึงสุนทรภู่ใช่ไหมสุนทรภู่ สุนทรภู่ก็คือ วันสุนทรภู่ก็คือวันที่26มิถุนายน2329มีไหมมี2329ใช่ไหมหวยที่ออกอ่ะมี23ตัวนี้ไหมมี29ไหมอันนี้คือสุนทรภู่อันนี้คือสุนทรภู่นะคะเนี่ยวันสุนทรภู่นะคะแล้วก็น้องกิ๊ฟเนี่ยที่เขา เลือกคนฝันหมายถึงว่าเขาจะให้ใครฝันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้า26เนี่ยนะก็คือสุนทรภู่ไงแล้วบางทีในฝันเนี่ยเขาก็จะพูดว่ามีคนให้62มีคนให้26นี่แหละเขาเป็นตัวให้มาแปลปริศนาไม่ใช่ว่าอีเลขนั้นน่ะจะใช้ได้ไม่ถ้ามันใช้ได้เลยมันก็ดีถ้าใช้ได้เลยเนี่ยมันก็ดีนะแต่อันเนี้ยที่เขาบอกว่าให้นะให้26นะให้62นะอย่างนั้นเหมือนกับว่าอย่างความฝันของแม่เรียนนะที่บอกว่าผีนาหรือไงนะที่แม่เรียนนะไปเอาผักบุ้งไปเก็บผักบุ้งมาแล้วก็มีคนมา มาบอกว่าไปเก็บผักบุ้งของฉันมาทำไมเนี่ย แม่เรียนก็แบบโอ้ยขอโทษขอโพยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นของใครไง แล้วทีนี้ผีตัวนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อ ถ้ายอมรับความจริงเนี่ยฉันทดลองเธอทดลองใจเธอนะเธอเป็นคนที่ จริงใจนะยอมรับผิดยอมรับความจริงอ่ะฉันก็สงสารนะเอา62ไปนะอ้าว เขาบอกว่าเอา62ไปนะพอได้62ปุ๊บโอ้ยแต่ละคนก็คิดว่าใช้62นั่นแหละซื้อหวย ถ้ามันได้อย่างนั้นมันก็ดีสิเพราะว่าแต่ละคนน่ะเข้าใจไหมแต่ละคนน่ะฝันโอ้ยผีมาบอกนะโอ้ยแต่ละคนก็ได้เลขกันมาโอ้ยไม่เชื่อไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูได้เลยแต่ละคนก็ผีบอกนะโอ้ย ผี20ตัวนะก็จะบอกประมาณสักร้อยเลขไงแล้วทีนี้ <laughs> พอได้100เลขแล้วมันเอามาใช้แล้วที่บอกว่าบ่นๆกันว่าไม่รู้จะตามเลขไหนได้น่ะเป็นเพราะว่าทุกคนเขาก็มีเลขไงแต่เราต้องหาจุดกลางให้ได้ไงวิธีหาจุดกลางต้องมาหาที่ดร.แต๋วพอดร.แต๋วรู้วิธีไงเนี่ยอย่างนี้นะทุกคนก็บอกว่าพอทิติมาสุตตะสุนทรก็คือโยงไปถึงคำว่าสุนทรก็คือสุนทรภู่แล้วสุนทรเนี่ยมันยังคือสุนทรีด้วยก็คือดร.สุนทรีคนนี้แหละ นางคนเนี้ยจะต้องเป็นคนแปลความฝัน นางคนเนี้ยนะนางสุนทรีคนเนี้ยนะ พระสุนทรีปุ๊บเราก็ต้องอ๋อ ยังมีพระสุนทรีวานีด้วยนะอยู่ตรงวัดสุทัศน์นะคะเพราะว่า นางพระนางเนี่ยพระนางสุนทรีเนี่ยเขาก็จะมีคาถาอยู่32คำนั่นแหละ32คำให้ท่องไว้ก่อนที่จะซื้อหวยนะต้องท่องคาถาพระสุนทรีวานีนะเดี๋ยวดร.แต๋วจะให้คาถาไปนะให้ท่องกันทุกวันเลยนะเพราะว่าพอท่องปุ๊บเนี่ย จะเขาเรียกว่าสมองก็จะปลอดโปร่งจะมีความรู้พรั่งพรูมาไม่เชื่อก็ต้องลองท่องนะต้องท่องทุกวันด้วยนะ แล้วทีนี้พอคนฝันเนี่ยเขาก็เกิดวันที่23แล้วพ.ศ. 2526 ค.ศ. ก็คือ1983ก็คือ ถ้าสมมติพี่ดร.แต๋วไม่ได้ทำค.ศ.ให้นะตัวเองฝันนะตัวเองก็ไปหาวิธีเอาสิก็คือถ้าดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยก็เขาก็เรียกว่าต้องประเทืองปัญญาบ้างแล้วมันต้องมีการคิดจินตนาการเป็นบ้างแล้วมันต้องเป็นบ้างแล้ว จะมาตามเขาเรียกว่าจะมาให้ดร.แต๋วคิดคนเดียวก็ไม่ได้นะตัวเองต้องเป็นคนคิดไปด้วยไงแล้วแหวนคอนโดนะแล้วแหวนเนี่ยลิงแหวนเนี่ยก็มองไปนึกถึงเรื่องอ๋อพอคอนโดดร.แต๋ว83นะแล้วถ้าแหวนเนี่ยหมายถึงวงแหวนที่คือสุริยุปราคา วันที่24ตุลาคม2538นะสุริยุปราคาเต็มดวงอันนั้นดร.แต๋วอยู่นครสวรรค์นะก็ไปดูสุริยุปราคานะไอ้ที่หวยออก4224งวดที่แล้วเนี่ยอันเนี้ยที่ดร.แต๋วถูกไป 300,000 เนี่ยก็คือเลขตรงนี้แหละเลขตรงนี้แหละเลข2442นี่แหละนะ แล้วทีนี้มือไม้เนี่ยเวลาเล่าอ่ะไม่เคยจะเล่าให้หมดนะแล้วทีนี้อ่ะ ฝนนะอ่ะ แหวนอ่ะแหวน พี่แหวนนะคะพี่แหวนอาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ คอยไขว่คอยคว้าอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยคนนี้นะคนนี้นะ2532อันนี้ก็เพลงเรามีเรานะเรามีเราก็คือ29ไหมคะ29ไหมคะเรามีเราใช่ไหมคะแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ นี่นะมี29ใช่ไหมคะแล้วก็ดีกว่าเสียใจดีกว่าเสียใจ2532เห็นไหมเนี่ยก็คือถ้าเราฝันอะไรนะคะเราก็ไปตามนั้นนะเราไปตามนั้นเลยนะคะไม่ผิดแน่นอนเลยนะคะไม่ผิดถ้าใช้วิธีการแบบพี่ดร.แต๋วนะคะก็คือการต่อความไปเรื่อยๆนะคะเอาคำมาต่อกันนะคะแล้วทีนี้อันนี้เขาเรียกว่าวันภาษาไทยแห่งชาติแล้วเพราะว่าสุนทรภู่เนี่ยเขาจะเป็นนักประพันธ์ไงเป็นนักประพันธ์นักแต่งกลอนนักบทละครอย่างนี้นะคะแล้วพวกบทละครแต่งกลอนพวกอะไรเงี้ยก็คือภาษาไทย วันภาษาไทยแห่งชาติก็คือ29กรกฎาคม2505เนี่ยวันนี้นะคะในหลวงรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่9นะคะเสด็จ อภิปรายนะคะอภิปรายบรรยายนะคะให้ที่จุฬาลงกรณ์ฟังนะคะเกี่ยวกับปัญหาการใช้ภาษาไทยนะคะเมื่อ29พ.ศ. 2505นะคะแต่มีพอครม.เนี่ยก็มาเห็นชอบนะเมื่อวันที่13กรกฎาคม2542บอกว่าต่อไปนะวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยให้เป็นวันที่29กรกฎาคมของทุกปีเลยนะ แล้วมันครบ23ปีเห็นไหมทุกอย่างมันจะมาตกที่เลข23หมดไงพอเลข23ตกเลข23ตก32หมดนะเราก็ มีความมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นเลข2332แน่นอนเพราะทุกฝันมันตกที่เลขเดียวกันไงพอเลขเดียวกันปุ๊บนั่นแหละอันนั้นแหละเขาเรียกหัวใจแล้วถ้าเราก็ไปทดสอบเอานะว่ามันจะเป็นหัวใจจริงหรือเปล่าเนาะก็คือไปฟังคลิปของคนอื่นแล้วก็เอาเลข2332เนี่ยไปจับไงเฮ้ย มันใช่ไหมมันใช่ทุกอันนั่นแหละดร.แต๋วไปจับความแล้วมันใช่3223ทั้งนั้น ก็เลยนั่นแหละก็เลยอันนี้เป็นที่มาของการ แปลความฝันแบบปรัชญาแบบปรัชญานะไม่ใช่แบบคนบ้าไม่ใช่นะอันนี้เป็นแบบปรัชญาส่วนคนบ้าเนี่ย คือคนที่ว่าดร.แต๋วมากกว่านะว่าดูสินะแปลความแบบเละเทะอันนั้นคือคนบ้า อันนั้นไม่ใช่ปรัชญาอันนั้นคือคนบ้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวดร.แต๋วจะเล่าความฝันอีกประมาณสัก3เรื่องก่อนที่เราจะแปลความฝันในวันที่16กันยายนเนาะเพราะว่าความฝันที่ดร.แต๋วยังไม่ได้แปลความเนี่ยมันเป็นความฝันที่ดีมากๆมันเป็นการสอน สอนเลยนะว่า ถ้าคำพูดแบบนี้อาการแบบนี้นะเขาหมายถึงนายกตู่นะเขาหมายถึงการตู่กันนะหรือไม่ก็อันนี้เขาเรียกว่ากระดุมพีนะอันนี้เขาหมายถึงรัชกาลที่5นะเขาแฝงไว้ไงเขาแฝงไว้เดี๋ยวดร.แต๋วจะสอนจะบอกวิธีให้มองนะมองให้ออกเลยนะว่าอันนี้เขาเรียกกระดุมพีนะอันนี้เป็นวันละพีนะ นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่ามันต้องเป็นคนที่มีความรู้นะมันต้องเป็นคนที่มีความรู้ถึงจะอยากรู้นะคะ